กัจฉามอย
เอ้าทำไมไม่กัจฉามะล่ะครับ กัจฉามิ
ฮะ
กัจฉามะ
ทำไมอะคุณ
อ๋อหลวงหลวงพ่อนั่นเหรอมีมีเชื้อมอญนะสิ
อ๋อ
อ๋อ วัดเราวัดมอนวัดเราวัดมอน
ใช่
อยู่ที่ไหนมอนะอยู่ที่ไหน
อยู่ไหนเนี่ยหลวงพ่อวัด
ฮะ
มอนอยู่แถวไหนครับเนี่ย
เราอะ อยู่แถวไหนเนี่ย
มีเชื้อมอญอยู่แถวไหน
เออ
อ๋อหลวงพ่อน่ะเหรอ
อยู่แถวพระประแดงหรือเปล่า
วัดเราเนี่ยอยู่ตรงไหนพ่อ
ใช่หลวงพ่ออยู่วัดพระประแดงอยู่แถวนั้น
อยู่แถว
อ๋อ
แถว
นู้นแถวนู้น
วัดวัด
วัดกลางนั่น
มอญ
อ่าวัดวัดเราพระประแดง
แหละ
ธรรมัง
ชาลนัง
กัดชามอย
สังฆัง
ขันจัง
ช่วยกูเก้าหน่อย
เติม
โหเนน
ไอ้บ้านี่เผลอไม่ได้เลยเกาอย่างเดียวเลย
นี่ หลวงพ่อเนี่ยเนนมันคิดอะไรกับหลวงพ่อหรือเปล่า
ฮะ
เป็นใช่ไหม
โอ้ยไอ้ห่ามันจ้องเลย เออเออเออ
แหมเนนนี่คอยจ้องแล้วทำไมนะคุณฮะ
กาวอย่างเดียวเลย
ไม่ได้เลยเห็นกูมีอายุหน่อยไม่ได้
ซีมงซีมาที่ให้ไว้ทำไมนะฮะ
แล้วที่มาหลวงพ่อ
ซีมา
ฮะ
หัวเตียงอะพ่อ
เนี่ย ทำไมไม่ใช้นะคุณ
อะไรอ่ะ
ซีมาหัวเตียงอะ
ซีมา
สีมา
ไอ้น้ำไอ้น้ำสีเหลืองเหลืองๆอ่ะไอ้ขวดเขียวเขียวๆอ่ะ
อ่า เห็นไหมเชื่อไปให้หลวงพ่ออะ
ขวดเล็กๆน่า
ที่อยู่ที่อยู่หัวเตียงอะนะ
นั่นแหละ
แหละ
นั่นสีมาทาเลย
ซีมา
ใช่
ฉันก็นึกว่าน้ำยาบ้วนปากกันสิบ้วนไปก็เต็มที่เลย
มีหน้าแล้วฟันนี่ขาววับเชียว
โอ้โห
เออ เอาน้ำยาบ้วนปากบ้วนซะแล้วเป็น
เอาเลย มาขึ้นที่ลำคอกู
เออ
เออ
ได้ยังไงเนี่ย
สีมาบ้วนไปแล้วอ่ะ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 เอาไงอีกคุณทีนี้
อ่ะเดี๋ยวผมจะท่องนะ
ครับผม
ธรรมะธรรมโมมาสายสะดือเด้งมาเด้งไป ธรรมะธรรมโมมาสายสะดือเด้งมาเด้งไปเอาแหม
ไม่บทไหน
อันนี้บทสวดไหนเนี่ย
เอาคุณคุณไม่เคยสวดแล้วบทเนี้ย
บท
หลวงพ่อไม่เคยเลย
บทไหนพ่อ
เอาตายมนต์พิธีทำไมหลวงพ่อไม่เปิดอ่านดูบ้างหน้าร้อยแปด
มีเหรอ
มีสิ
เหรอ
อ๋อ
เดี๋ยวนี้
ร้อย
เดี๋ยวขอบ้างแล้วกันนะ
อ่าอ่าอ่าหลวงพ่ออ่าหลวงพ่ออ่า
อ่ะคุณอาสวดอะไรกันได้มั่ง
อ่าดูดูดู
มาตั้งนานได้อยู่บทเดียวแหละ
หลวงพ่อเนี่ยเขาจะต้องเก่งกว่าเรา
ได้
อ้าว
ฟังเทศกันไหม จะฟังก็รีบฟัง มาฟังเทศแล้วสบาย ขอยอมตั้งใจไม่หลับ ตับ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  ตัวพี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานตับไทยตับวัวตับตัวตับแตงตับวัวแรงตับทำไม
หลวงพ่อ เดี๋ยว
ว้าย
ตายตายตายเอาหลวงพ่อโอ้ดูเนนคุณ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเด่น
เนนจะมันเกินหน้าเกินตาหลวงพ่อไปแล้ว
โอ้
นี่วัดนะไม่ใช่ผับเทคไอ้ผ้าโยกซะโยกเอา
แล้วหลวงพ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมข้องใจหลวงพ่อ
ครับ
ไอ้สวดไม่เท่าใดแล้วหลวงพ่อนุ่งกางเกงในทำไม
โอ้โห จะไม่ให้นุ่งได้ยังไงอะ
ทำไมอ่ะ
เขาห้าม
หลวงพ่อยาวแล้วคืบเนี่ย
อะไร
ฮะขาเนี่ย
แอะที่ยาวไม่ใช่ขาหรอก
อะไร
ไส้เลื่อน
เออเขาห้าม
จะบ้าก็บวชมานานแล้ว
เขาห้ามลูกเขาห้ามลูกอ่ะอ่ะเอาไงเอาไงคุณมีเรื่องอะไรต่อ
เอาเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยใครมาวะเฮ้ยเฮ้ย
ลำพู
เฮ้ยเฮ้ยโยมคนดังเขาไหวเฮ้ยเอ้าเฮ้ยรับผัว